นี่ติดกิฟ แกเครียดป่ะวะ
เครียดอยู่วะ
งั้นดูนี่
โอ้ยอุบาทมากสกายกางเกงในเข้าวิน เฮ้ยพี่ชัยส่งลงกรุ๊ปสี่คนดิมันจะได้เห็นด้วย
งั้นกูจะพิมพ์แบบนี้ แอร์โฮสเตสสาว กางเกงในเข้าวินร่วมเดือนสุดรันทด วอนผู้บริหาร โปรดเห็นใจ ไอ้ทีนี้แหละ ได้ดับมันอิสกายมันหน่อย
เชี่ยไอพี่ชายมึงส่งผิดกรุ๊ป มึงส่งกรุ๊ปใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมีคนอ่านสองคน มึงอ่านคนนึง แล้วอีกคนนึงใครอ่านวะ
อย่าบอกนะว่าเป็นคุณแกรมโอ้ยชิบหายแล้วส่งเรื่องอุบัติอุบัติแบบนี้โดนไล่ออกแน่เลย
ไหน น้องสกายที่กางเกงเข้าวินอยู่ไหน โถ น่าสงสารจังเลย
อย่าบอกนะ ว่าคนที่อ่านในไลน์กรุ๊ปอีกคนก็คือ
แกรมเองค่ะ
คุณแกรม
คุณแกรม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะ อีพี่ชาย คุณแกรมไม่สบายปะวะทำไมเสียงมันแบบเนี้ย
คุณแกรมก็เสียงแบบนี้อยู่ตลอดแล้วเว้ย